ตอนที่น้องนิวไปสถานที่ต่างๆเนาะ
ใช่ครับ
นอนที่สถานที่ต่างๆมีแบบไหนครับมีสะเก็ดมี ขนหัวลุกไหมก่อนที่จะเข้า
มีความรู้สึกครับ
ครับ
มีความรู้สึกว่ายังไงคืนนี้ก็ต้องฝันแน่พอมาเปลี่ยนที่เปลี่ยนสถานที่ในการนอนก็บอกคนรอบข้างนะบอก
อืม
เขาก็
ครับ
ปรากฏว่าก็ฝันจริงๆนะแต่มีแปลกรอบนั้นที่ไปนอนรีสอร์ทที่บุรีรัมย์เนี่ย
ครับ
ตื่นมามือเป็นอย่างเงี้ย
ครับ 16 มิถุนา67นะครับ
ครับ ครับ
36 36
36เม็ดเดียว36เม็ดเดียว36เม็ดเดียว 2,000 คูณ 2,000 2,000 คูณ 2,000 2,000 คูณ 2,000 พิจารณานะครับผมเนี่ย
สวัสดีครับน้องนิวครับสวัสดีครั
สวัสดีคร
ับ
บ
สวัสดีครับน้องนิวครับ
มาตามคนฝันแม่น
ครับ
ตามคนฝันแม่น
นอนผิดที่
ครับ
ผีตามเข้าฝันทันที
ครับ
งั้นบ่
นอนปิดที่แล้วมันเป็นอย่างนี้นะครับผม
ครับ
ครับมันจะแม่นไม่แม่นอยู่ที่ภูมิครับภูมิดีก็แม่นภูมิไม่ดีก็อาจจะวิดแต้มอะไรอย่างนี้แต่
อืม
เมื่อกี้ภูมิสุรินทร์ถือว่าดีนะครับผมเนาะ
อืม
ก็แม่นก็เข้าตรงๆเนาะ
ครับ
993นะครับ มัน593หรือมัน993นี่แหละผมว่าฟังไม่ค่อยชัดนะมันไม่แยกเขาไม่ได้มาให้เป็นตัวเขามาเป็นเสียงนะครับผม
อืม อืม
อันที่ว่าฝนฝันว่าอันไทยบ้านเขา ลุ้นหวยกันอยู่ก็บอกตัวนี้ออกแท้ผู้เป็นสาวกระดาษครับ
นะ ครับ
อันนี้ตัวนี้ออกแท้ตัวนี้ออกแท้แล้วก็เลขที่ออกมัน593แล้วมัน993นี่มันฟังไม่ค่อยชัดครับ
อืม
แต่ว่าก็จับใจความได้แม่นเลยว่ามาเป็นตัวอย่างนี้นะครับ มันต่างกันตรงที่ว่า บางทีผมฝันว่า เลขจะออกตัวนี้เด้อแต่ว่าอันเนี้ยเลขมันออกเลยมันต่างกันตรงนี้ครับ ถ้าเลขจะออกตัวนี้เด้อถ้าเขามาบอกว่าเลขจะออกตัวเนี้ยครับเลขออกเอกลวกเลขออกแล้วเนี่ยมันต่างกันเลขออกแล้วคือออกจริงๆเลยครับแต่ถ้าบอกเขามาบอกว่าเลขจะออกตัวนี้เด้อแต่ถ้ามันไม่ออกนะแสดงว่าผีหลอก ครับเคยเจออยู่ครับ เขามาบอกว่าเลขจะออกตัวนี้แต่ว่ามันก็ไม่ออกตามที่เขาบอกนี่นะครับ
ตอนที่น้องนิวไปสถานที่ต่างๆเนาะ
ใช่ครับ
นอนที่สถานที่ต่างๆมีแบบไหนครับมีสะเก็ดมี ขนหัวลุกไหมก่อนที่จะเข้า
มีความรู้สึกครับ
ครับ
มีความรู้สึกว่ายังไงคืนนี้ก็ต้องฝันแน่พอมาเปลี่ยนที่เปลี่ยนสถานที่ในการนอนก็บอกคนรอบข้างนะบอก
อืม
เขาก็
ครับ
ปรากฏว่าก็ฝันจริงๆนะแต่มีแปลกรอบนั้นที่ไปนอนรีสอร์ทที่บุรีรัมย์เนี่ย
ครับ
ตื่นมามือเป็นอย่างเงี้ย ตื่นมารู้สึกตัวกันมาทำไมมือมันตั้งอยู่เนี่ยครับมันเหมือนใครมาจับมือเราเลย
อืม
ในความฝันในความจริงนี่แหละครับ
ครับ
ซึ่งตื่นขึ้นมามือมันก็อยู่ครับแต่อันนี้ก็ไม่มีอะไรปกตินะแต่ว่าคือว่าฝันแล้วมันจำได้ชัดนะครับผมแล้วเสียงที่เขาบอกว่าเลขออกเนี่ยเสียงมันเข้ามาในหูเลยนะครับก็คือว่ามันจำได้เลยหลังจากที่เราตื่นมานะครับ
เลขออก993
ครับ
ในความฝัน
ครับ
เมื่อที่ผ่านมา
ครับ
ที่ผ่านมาที
เข้าตรงๆเนาะ
ครับเขาครับ
ตัดเล่น2ตัว 93
่ไปนอนสุรินทร์เนาะ
ครับไปนอนสุรินทร์ ก็ตื่
นอนรีสอร์ทที่สุรินทร์
นเช้ามาเจียมมาตรการกระถามเอ้าไม่เห็นศาลอยู่หน้าห้องนี่ไม่เห็นหรอกผมก็ไม่เห็นก็มันค่ำแล้วตอนนั้นเนาะ
ครับ
ครับ
แล้วรอบนี้เราจะพาไปนอนที่ไหนดี
ไปนอนไหนดี <laughs> รอบ
คืนนี้ไปนอนที่ไหนดีขอแบบศาลเยอะๆนะพี่
อืม
ฮะ
เอาช่างเอามาหลายๆศาลเยอะๆอย่างงี้นะ
เออ
ที่ไปนอนบุรีรัมย์ก็
เอาที่ภูมิ
ช่างมากก็เยอะนะเลย
ครับ
ที่ภูมิดี
ช้างมีมาก็เยอะ
เออ
ครับโอ้นอนบุรีรัมย์เนี่ยตัวเลขแดงเนี่ยนะโอ้แดงมาเลยอ่ะ
อืม
ครับ
ครับ
แต่ว่าผมยังไม่ฝันแล้วครับแต่ว่าผมมีแนวทางจะมาฝาก FC คลิปนี้นะครับ มันนั่น FC ได้ร่วมบุญมาเนาะนะครับผมก็ได้ทำสังฆทานเนี่ยไปถวายอาจารย์ที่วัดนะครับผมขอทำเป็นสังฆทานชุดใหญ่นะครับผมสื่อซองสื่อสังฆทานสื่อของอะไรมาหลายอย่างนะครับผมแล้วก็ ไปทำพอได้ทำเสร็จ ท่านก็บอกว่างวดก่อนน่ะ อาตมาก็ถูก อาตมาน่ะถูก395ถูก3ตัวโต๊ด ท่านว่าถูกหลายถูกทุกปีถูกเป็นแสนท่านว่า งวดเอ็นปีที่แล้วนี่เป็นผีผู้หญิงผมยาวมาบอกท่านว่าท่านอันนี้ท่านบอกว่าอย่างนี้นะครับ ถูกเป็นแสน ปีที่แล้วนี่บอกมันมีงานไทยบ้านเขาก็เลยมาถามว่าอาจารย์ ตอนนี้ซื้ออะไรงวดนี้ซื้ออะไรอาจารย์ก็บอกก็395นั่นเองมา ทีนี้เขาก็เลยถูกกันเต็มงานเลยเพราะมันมีงานที่วัดครับอาจารย์ท่านก็เลยบอกปีที่แล้วนี่ท่านเป็นผีผู้หญิงผมยาวมาเข้าฝันกลางคืน
ๆอืม
นะครับ
ข่าวสามตัวตัวเนาะ
ครับเข้า3ตัวโต๊ด
ครับ
ครับแต่ปีที่แล้วนี่ถูกเป็นแสนนะท่านถูกเป็นแสนครับ
อืม
ท่านก็บอกไทยบ้านถูกด้วยแหละ
ครับ
นะครับท่านถูกหลายเดี๋ยวทีนี้หลังจากที่เลขออกปั๊บ ก็มีผีผมยาวนี่แหละเป็นผีผู้หญิงเนี่ยมาบอกท่านว่า นี่นะเลขจะออก36ท่านก็เลยบอกต่อผมมานะครับแต่ว่าผมไม่ได้ไปถ่ายท่าน
บอกว่า เลขจะออก36
ครับ ฝันแบบใกล้สิแจ้งแล้วค่อนสิแจ้งแล้วประมาณตี 4ตี 5ประมาณนี้แหละครับ เมื่อนั้น FC ก็น่าจะเห็นอยู่ในช่องเพราะว่าอันผมไปถ่ายถวายสังฆทานให้เขาอยู่นะครับ
ครับ
ท่านก็เลยบอกมานะครับท่านก็ถูก3ตัวโต๊ดนะครับ
เป็นผีผู้หญิงผมยาว
ครับเป็นผีผู้หญิงเป็นภูมิก็นานๆท่านเขาจะมาบอกท่านที่อย่างนี้นะครับ
ครับ
แต่ว่าเวลาท่านนอนไม่หลับนะท่านจะเดินไปเดินรอบเมรุไปนอนแถวเมรุหรือว่าไปอยู่ใกล้ๆเมรุนี่ครับท่านก็ มันจะได้นอนหลับมันเย็นได้นะครับทางเมรุท่านบอกว่าอย่างนี้นะครับ
อืม ครับ36ตัวเดียวใช่ไหมครับ
ครับ36ตัวเดียวกลับด้วย3663
3663
ครับ แล้วเอฟ
93ด้วยไหม
ครับเป็น9ด้วยกันนะครับ66 กับ9 มันตัวเดียวครับ
เก้าด้วยเนาะ เพราะว่า9กับ6นี่ชอบ
ครับ
กลับหัวอยู่เรื่อย
ครับมันก็เป็นเลขตัวเดิมนะแต่ว่ามันก็ท่านบอกว่าอย่างนี้เนาะนะครับท่านบอกว่าครับตัวเดิม
ตัวเดิมเนาะ ถ้ากลับหัวก็เป็นตัวเดิม
ครับ
กลับหัวก็เป็นตัวเดิม
ไม่ต้องกลับหัวนั่น
โอ้
ขึ้นเอา
เพื่อ
ขึ้นลงเอาเนาะ
ครับขึ้นลงก็ได้ 3663ท่านก็บอกถูกหลายนะแต่ว่าผมก็เสียดายไม่ได้ไปตามท่านเนาะ
เออ บอก ทำไมวันนี้ท่านบอกมาแค่ สองตัวเนาะ
ครับท่านบอกว่า ท่านอยากได้3ตัวจนแต่ว่าเขาเนี่ยไม่ให้3ตัวเขาให้แค่2ตัว
อืม
ครับ เสียง
บุญ
มันลมเข้าหูท่านว่าอย่างงั้นเวลาเข้ามา ในลักษณะ
ไปทำสังฆทาน
ครับ
แล้วก็พระที่วัดเป็นหลวงพ่อเป็น
ครับเป็นอาจารย์เป็นหลวงพ่อครับ ท่านก็บอกมา อาตมาก็ถูกคือกันงวดตะกี้นี่ถูก395ถูก3ตัวโต๊ดว่ะ
อืม
แต่ก่อนก็ถูกกัน ตุ่มๆเลยถูกเป็นแสนแต่ก่อนก็วัดก็ว่าพอมีงานท่านก็บอก คนไหนมาถามท่านก็บอกไปนั่นแหละครับ
ถูกเป็นแสนเงิน
ครับเป็นแสนเงิน
นึกว่าแสนเงินถูก
แสนเงินได้
แสนเงินถูกน่าจะแสนเงินได้
แสนเงินได้แสนเงินถูก
ได้
เออ
อ๋อถ้าแสนเงินนี่น่าจะได้เป็นล้าน
ได้ เนาะ
โอ้เป็นล้านเลยเนาะ
<laughs> ครับน่าจะแสนเงินที่ได้ครับโอ้แสนเงินที่ได้ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะในตัวพันพันคูณพันละมั้งถูกเป็นแสนเนาะ
แสนเงิน ใช่ พันคูณพันไม่ได้หรอกแสนหนึ่งสองตัว
ครับ
มันต้อง2,000 คูณ 2,000
2,000 คูณ 2,000
2,000คูณ2,000
ประมาณ2,000 คูณ 2,000
นู่นแหละมันถึงจะได้เงินแสน
ครับ ผมก็โอ้เสียดายจนไม่ได้ไปหาท่าน
งวดนี้ฝันแล้วบ่
ครับนี่แหละที่ท่านบอกมาเลยงวดนี้น่ะฝันแล้วฝันเมื่อคืน
เอา 36 ตัวเดียว
ได้ตัวเดียว
ครับพอเดี๋ยวฝันเมื่อคืนปั๊บ
36ตัวเดียว
ครับ
ผมก็ตื่นเช้ามาผมก็ไปถวายสังฆทานพอดีนะครับ
เขียนหน่อยโชว์หน่อย
ท่านก็บอกมา36ตัวเดียวเลย
ตัวแดงจึงครึ่งเนี่ยนะ
ครับว่าไม่บอก FC ก็ เดี๋ยวจะนี่เดี๋ยวจะว่านี่เสียดายอีก
36ปูอะไรครับปูเฉยๆ
บอกชื่อ
เอาปูเฉยๆก่อนเนาะ
ท่านไม่ให้บอกชื่อเนาะ
ครับ ถ้าไม่ให้บอกชื่อ
โอ้ทำไมบอกชื่อ
ผมถ่ายแกผมก็ไม่ได้ถ่ายเห็นหน้านะตอนที่ไปทำบุญนะครับ
อ๋อถ่ายก็ไม่ถ่ายเห็นหน้า
ครับ
อ๋อบอกแค่ว่าปูเฉยๆเนาะ
ครับ
ปูนะครับผม
ไม่อยากบอกชื่อ
นะครับ
ว่าแต่บ้านเจ้านี้ก็
ปูนิรนามก็แล้วกัน
ปูนิรนาม
ปู่นิรนามเอา
แนะนำ
นะครับ
ถ้างั้นเนาะ
ใช้ปูนิรนามนะครับ
งวดที่แล้วเข้า3ตัวตุ๊ด งวดนี้ให้2ตัว
ครับ
36ตัวเดียว
36นะครับ
ครับตามตัวเดียว
36ขึ้นกรงก็36 37นะแค่นี้นะครับผม
ครับ
ชัดแล้วเนาะ
พอแล้วเนาะ
ครับ
สำหรับแนวทาง
ตัวเดียวจำไม่ยากหรอก
นะครับ มาฝาก FC ทุกคนทุกท่านนะครับจาก น้องนิวพารวยนะครับ
น้องนิว งวดนี้ยังไม่ได้ฝัน
ยังไม่ได้ผัน
ยังไม่ได้ผัน
ยังไม่ได้ฝัน
งวดที่แล้วผันแม่นจริงๆ
ครับไม่ได้ผันแม่นจริงๆนะครับ993
993เต็มๆนะครับ
ครับ น้องนิวนะครับฝากไปกดติดตามช่องมีช่องไหนบ้างครับ
มีนิวพารวยนะครับนิวพาโชคแล้วก็น้องพารวยครับมี3ช่อง
นิวพารวย นิวพาโชค
ครับ
น้องพารวย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook
ครับ
ช่อง YouTube
ครับ
ฝากเข้าไปกดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้น้องนิวด้วยนะครับผม
ครับ
สำหรับแนวทางก็มีแค่นี้
ครับผมมีตัวเดียว
36
ครับ36เม็ดเดียว
2,000 คุณ
2,000
2,000 คูณ 2,000
จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับผม
ครับเป็นแนวทางนะครับ FC นะ
เป็นแนวทางนะครับ
เป็นแนวทางนะครับ
พิจารณาแนวทางนะครับผมครับ
ครับผม 1 มิถุนาเนาะอุ้ย
ครับหนึ่งเอ้ยไม่ใช่16
16 ว่ะ
16
16
16
นี่16 มิถุนา
1 มิถุนาออกไปแล้ว
ครับ 16 มิถุนา67นะครับ
ครับ ครับ
36 36
36 เม็ดเดียว 2,000 คูณ 2,000 พิจารณานะครับผมแนวทางครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม